พวกหนูมีปัญญาซื้อด้วยเหรอ
เฟิร์นเป็นนักเขียนอิสระค่ะคุณป้า
ป้ามีเพื่อนเป็นนักเขียน ชีวิตมันกระท่อนกระแท่น ไม่มีจุดหมายปลายทาง
หนูเรียนวิศวะค่ะ อยู่ปีสามแล้ว
ที่จบมาแล้วซ่อมแอร์เนี่ยเหรอโอ้ยแม่หนูนี่คิดอะไรตื้น
น้องดาววีคิดสมาย
ๆมีไปเรียนตั้งใจเรียนนะลูก หนูคือความหวังเดียวของแม่เลยนะ
ค่ะแม่ หนูก็ตั้งใจเรียนอยู่แล้วแหละ เออแม่คะ เทอมนี้หนูก็จะจบแล้ว หนูจะขอเงินแม่ไปทำเล่มจบนะคะ
ได้สิลูก เท่าไหร่ล่ะ
เออสามพันห้าค่ะแม่
หืม ไม่มีปัญหา เดี๋ยวแม่โอนให้
ขอบคุณค่ะแม่ หนูรักแม่ที่สุดเลย
จ้าลูก
ถึงแล้วยายวาไปไปขนของกัน
ได้เลยพี่เฟิร์น เออพี่เฟิร์นวายังขนของออกมาจากหอไม่หมดเลยอ่ะวันหลังพาวาไปขนใหม่ด้วยนะ
ได้สิวาอืมบ้านใหม่เรานี่สวยดีเนาะ
จริงพี่เฟิร์น วาไม่คิดเลยว่าพวกเราจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ก็ถ้าพวกเราขยันทำงานเก็บเงิน อยากมีอะไรเดี๋ยวมันก็มีเองแหละ
จ้าคุณพี่
ไปเรามาขนของเข้าบ้านกันดีกว่า
ได้
โอ้ยเอาไปแค่นั้นแล้วเมื่อไหร่มันจะหมด
หนูก็ยกแล้วนี่
เฮ้ยเสร็จสักทีเดินทางกันมาตั้งสามชั่วโมงแน่
จริงพี่เฟิร์น โห เขาตกแต่งภายในสวยเหมือนกันนะเนี่ย
อืมพี่เดินเข้ามาที่นี่ครั้งแรกก็ชอบเลย
พี่เฟิร์น ถ้าบ้านเราลงตัวแล้ว วาขอพาเพื่อนมาเที่ยวเล่นที่บ้านเราได้ไหม
ได้สิวาทำไมจะไม่ได้ล่ะ
บ้านหลังนี้มีคนมาอยู่แล้วเหรอเนี่ย แวะทักทายเพื่อนบ้านใหม่ซะหน่อยดีกว่า
เที่ยงนี้เราจะกินอะไรกันดีอะพี่เฟิร์น
อืมใครมา
เดี๋ยววาไปดูให้ก็ได้พี่เฟิร์น
โอเคจ้ะ
สวัสดีจ้าสาวๆ ป้าชื่อจุ๋มนะ อยู่บ้านข้างๆนี้เอง
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพวกหนูชื่ออะไรกันบ้างล่ะจ๊ะ
หนูชื่อเฟิร์นค่ะส่วนนี่น้องสาวหนูชื่อวาค่ะ
อ๋อจ้า ยินดีที่ได้รู้จักนะ แล้วนี่มาเช่าที่นี่อยู่เหรอ
ไม่ได้เช่าหรอกค่ะ พวกเราซื้อ
ฮะ ซื้อ ป้านราคาตั้งหลายล้านเลยนะ พวกหนูมีปัญญาซื้อด้วยเหรอ <laughs> ป้าไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วนี่หนูทำงานอะไรอยู่ล่ะ
เฟิร์นเป็นนักเขียนอิสระค่ะคุณป้า
นักเขียน <laughs> โอ้ยพวกแต่งนิยมนิยายการ์ตูนอะไรพวกนี้เหรอ <laughs> ไส้แห้งนะลูก
ไส้แห้งยังไงเหรอคะคุณป้า
ก็ป้ามีเพื่อนเป็นนักเขียน ชีวิตมันกระท่อนกระแท่น ไม่มีจุดหมายปลายทาง เปลี่ยนงานเถอะลูก
ป้าคะ พี่สาวหนูเขาสนุกแบบนี้นะคะ เพราะว่างานที่คุณป้าว่านี่แหละค่ะ ที่ทำให้พวกเราสองคนซื้อบ้านหลังนี้ได้
จ้า แล้วเธอล่ะ เรียนปีไหนแล้ว คณะอะไรเหรอ
หนูเรียนวิศวะค่ะ อยู่ปีสามแล้ว
ฮะ วิศวะที่จบมาแล้วซ่อมแอร์เนี่ยเหรอโอ้ยแม่หนูนี่คิดอะไรตื้นๆนี่
เออไม่
ดูอย่างลูกสาวป้า สวยเก่ง ฉลาด เขาเรียนครูด้วยนะ จบมาก็ได้รับราชการเลย เป็นไงล่ะ ลูกสาวป้า
อ๋อ ดีแล้วค่ะ
เออดีนี่ ทุกวันนี้ลูกสาวป้าเขาส่งเงินให้ป้าใช้เดือนละเกือบแสน ดูสิ เรียนไปด้วย แถมยังส่งเงินให้แม่ใช้อีกต่างหาก พวกหนูหัดเอาอย่างลูกป้าบ้างสิลูก <laughs> อุ๊ย
ว้า
ป้าได้เวลาไปทำธุระแล้ว ไว้ป้ามาหาใหม่นะจ๊ะสาวๆ
พี่เฟิร์นนี่มันอะไรกันเนี่ย พี่ยังให้ป้าเขามาพูดจาแบบนี้ใส่เราได้ยังไง
เอานะเยวาอย่าไปถือสาเขาเลย ปล่อยเขาพูดไปเถอะ เราทำอะไร เรารู้ดีอยู่แก่ใจเราอยู่แล้ว
ค่ะพี่เฟิร์น
หลังนี้อะเหรอแม่ ที่บอกว่ามีคนเข้ามาอยู่ใหม่
ใช่ลูก คนน้องสาวน่าจะเรียนที่เดียวกับหนูด้วยนะ
ดีเลยหนูจะได้มีเพื่อนไปมหาลัย
ไปลูกเข้าไปข้างในกัน
เดี๋ยวแม่ เราไม่ต้องกดกิ่งหรอคะแม่
โอ้ยไม่ต้องหรอกลูก แม่สนิทกับเขาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไปลูกไปไป
ทักไปไม่ตอบ โทรไปไม่รับ มามุดหัวอยู่นี่นี่เอง
นี่ลูกสาวป้าที่เคยเล่าให้ฟังเป็นไงสวยไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ก็น่ารักดีค่ะคุณป้า
เห็นไหมป้าบอกแล้ว
พี่เฟิร์นน้องไปเรียนแล้วนะ
อ้าววาวันนี้มีเรียนบ่ายเหรอ
ใช่พี่เฟิร์น เราป้ามาทำอะไรอีกคะเนี่ย
อ้าวหนูทำไมทักกันแบบนี้ล่ะไม่มีมารยาทเลย
เออ วา
แต่งหน้าแต่งตาขนาดนี้แน่ใจเหรอว่าจะไปเรียน
นี่ก็หัดแต่งหน้าอ่อนๆแบบฉันสิ จะได้ไม่โดนว่า เพราะว่าภาพลักษณ์น่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญนะ
เออ การแต่งหน้ามันคงไม่เกี่ยวหรอกค่ะ มันอยู่ที่การวางตัวมากกว่า
เกี่ยวสิหนูเฟิร์นหัดสอนน้องบ้างนะจะได้เพียบพร้อมเหมือนลูกป้า
มี่มี่อยู่ไหน เจอตัวสักทีนะ
ใครอะมี่
เออคุณเป็นใครคะ แล้วเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
ฉันมาทวงเงินเยมี่มันยืมเงินฉันไปผัดมาสามอาทิตย์แล้ว
ไม่จริงลูกฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกอย่ามาใส่ร้ายลูกฉันนะ
ใส่ร้ายงั้นเหรอลูกป้าไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ป้าคิดหรอกนะมันกู้เงินผมไปหน้าใหญ่เอาไปเลี้ยงเพื่อนๆ พอถึงเวลาคืนกลับไม่มีป้าต้องชดใช้แทนลูกป้านะ
จริงเหรอยายมี่
แม่หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจนี่
หืมยายมี่นะยายมี่ ลูกฉันติดเงินเธออยู่เท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่น ฉันไม่มีให้หรอกนะ
ได้ไม่มีกันเหรออืม
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ทำไมเธออยากรับผิดชอบแทนนั่นเหรอ
ใช่ ฉันจะรับผิดชอบแทนเขาเอง
พี่เฟิร์น
อะ
ก็แค่นี้แหละ
นี่เยมี่ขอบคุณคุณเฟิร์นเขาเลยนะถ้าไม่มีเขาพวกเราแย่แน่เลย
ขอบคุณนะคะพี่เฟิร์น ถ้าหนูมีเงินเมื่อไหร่ หนูจะรีบเอามาใช้คืนเลยค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะคราวหลังก็อย่าทำอีกนะ
ค่ะ
ไปเลยเยมี่กลับบ้านอับอายขายขี้หน้าเขาไปหมดเร็ว
โอ๊ยแม่หนูเจ็บนะ
พี่เฟิร์นจะไปช่วยเขาทำไม เขาดูถูกเราขนาดนี้ น่าจะปล่อยให้โดนซะให้เข็ด
นี่เยวา คนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วย ไม่ใช่ไปซ้ำเติมเขานะ จำไว้
ค่ะพี่เฟิร์น ป้าข้างบ้านนี่จริงๆเลยนะ
พ่อเขาพิการแกยังจะเอามาเป็นแฟนอีกเหรอ
ทำไมเธอไม่เคยบอกเรา
แล้วมันเป็นอะไรหรอ
เป็นภาระนะสิ
ถ้าคุณเอาภาระมาให้ผมเราคงใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้หรอก
ถ้าของเหลือจะห่อกลับบ้านก็ได้นะเศษกระดูกเศษก้างห่อไปให้หมดเลยก็ได้นะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะตาเช็ค
ครับคุณแม่
โลกมันกลมจริงๆท่านด็อกเตอร์ดนัยท่านเป็นรุ่นพี่มอเดียวกับแม่เลยนะ
โหจริงเหรอครับคุณแม่
จริงสิลูก
ขออนุญาตค่ะ อาหารครบแล้วนะคะ
จ้า เออนี่หนู
คะ
โรงแรมนี้เป็นของท่านด็อกเตอร์ดนัยใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืมแม่ว่าแล้ว ขอบใจจ้า
ค่ะ
นี่ตาเช็คท่านด็อกเตอร์ดนัยไม่ได้มีแค่โรงแรมนี้โรงแรมเดียวนะ
เหรอครับคุณแม่
ท่านยังมีอีกหลายแห่งเลยนะลูก
เหรอครับแล้วคุณแม่สนิทกับท่านมากไหมครับ
ก็ไม่ได้สนิทหรอกท่านเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยไม่ได้เป็นเพื่อนแม่ เออนี่ตาเช็คแฟนแกถึงไหนแล้วเนี่ยแม่หิวแล้วนะ
เอน่าจะใกล้ถึงแล้วมั้งครับคุณแม่เดี๋ยวผมโทรตามดีกว่า
ฮัลโหลพี่เช็ค อยู่ในโรงแรมแล้วกำลังจะเข้าไปหา
ถึงแล้วครับคุณแม่กำลังมาหาเรา
เขามีผู้ใหญ่ของเขามาด้วยหรือเปล่า
เฟิร์นเฟิร์นมากับใครอ่ะ
อ๋อ มากับคุณพ่อ
มากับคุณพ่อเขาครับคุณแม่
ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง แม่อยากเห็นหน้าเร็วๆแล้ว
เฟิร์นอีกกี่นาทีถึง
ถึงแล้วเนี่ย
ตาเช็ค
คุณพ่อคะ ห้องนี้ละค่ะ เดี๋ยวหนูขยับเก้าอี้ออกให้ค่ะ
ขอบใจลูก
หนูก็นั่งสิลูก
เฟิร์นคุณลุงคนนี้เขาเป็นใครอ่ะอย่าบอกนะว่าเป็นพ่อของเธอ
อ๋อ ใช่ คุณพ่อเราเอง คุณแม่สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีลูก สวัสดีครับ
ตาเช็คพ่อเขาพิการแกยังจะเอามาเป็นแฟนอีกเหรอ
เฟิร์นพ่อเธอพิการทำไมเธอไม่เคยบอกเรา
เช็ค ถ้าสมมติพ่อเราพิการแล้วมันเป็นอะไรหรอ
เป็นภาระนะสิ คิดดูแล้วกันคบคบกันไปแล้วเกิดตาเช็คหลงผิดแต่งงานกับเธอหายนะไม่มาเยือนครอบครัวฉันเหรอ
เช็ค เฟิร์นขอถามอะไรหน่อยสิ
อะไรเหรอเฟิร์น
ถ้าเกิดเราแต่งงานกัน ส่วนตัวของเฟิร์น เฟิร์นจะดูแลแม่ของเช็คให้เหมือนกับแม่แท้ๆของเฟิร์น
แล้ว
แล้วเช็คล่ะ จะดูแลพ่อของเฟิร์นได้หรือเปล่า
อย่านะตาเช็ค ไม่อย่างนั้นแกจะต้องมีภาระดูแลคนพิการไปตลอดชีวิตเลยนะ
ครับคุณแม่ เฟิร์นความรักมันเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนนะถ้าคุณเอาภาระมาให้ผมเราคงใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้หรอก
เช็ค
เอาเอาละเอาละเรามาทานกันเลยดีกว่า อาหารเย็นหมดแล้วลูก
อ๋อ ฉันรู้แล้ว พาพ่อมาขอเศษอาหารนี่เองไม่น่าล่ะถึงอยากจะมาเป็นแฟนลูกชายฉัน
คุณแม่ครับขนมจีบครับ
ขอบใจจ้ะลูก อืม อร่อยนะเนี่ย
คุณพ่อทานอะไรดีคะ
เดี๋ยวพ่อเป็ดดีกว่าลูก อืม เอาที่ลูก
อืมซาลาเปาก็อร่อยเหมือนกันนะครับคุณแม่
นี่ถ้าของเหลือจะห่อกลับบ้านก็ได้นะฉันไม่ว่าอะไรหรอกฉันอยากทำทานอยู่แล้วเศษกระดูกเศษก้างห่อไปให้หมดเลยก็ได้นะ <laughs>
โทษนะคะ ทำไมถึงชอบดูถูกพวกเราจังเลยคะ พวกเราไปทำอะไรให้
ทำไมฉันจะดูถูกพวกเธอไม่ได้ในเมื่อฐานะฉันดีกว่าพวกเธอ เรามันคนละระดับกัน
เอาอะไรมาวัดเหรอครับ ว่าเราคนละระดับกัน เสื้อผ้าจิตใจหรือความดี เพราะถึงแม้บางคนจะแต่งตัวดี แต่จิตใจต่ำสกปรกก็มีค่าไม่ต่างอะไรจากขยะที่อยู่ในโคลนตม
แกว่าฉันเหรอ
แม่ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ เสียงดังลั่นเลย
ไม่มีอะไรหรอกหนู
ค่ะ
เฟิร์น เดี๋ยวเคลียร์ค่าอาหารทั้งหมดด้วยนะลูก
ค่ะคุณพ่อ
แหมทำมาเคลียร์ค่าอาหารหนูเดี๋ยวห่อเศษอาหารพวกนี้ด้วยนะเดี๋ยวพวกนี้เขาจะเอาไปกินที่บ้าน <laughs> จริงไหมตาเช็ค
จริงครับคุณแม่
เฟิร์น พาพ่อกลับบ้านดีกว่าลูก
ค่ะคุณพ่อ
ไปเลยชิวๆแล้วอย่าลืมจ่ายค่าอาหารด้วยล่ะ
อ๋อ ท่านคะ
อะไรเหรอลูก
หนูลืมไปค่ะ ท่านดรดนัยแจ้งว่าถ้าท่านจะกลับให้แวะหาท่านดรดนัยด้วยนะคะ
อ๋อ ได้สิ
นี่หนูทำไมเขาถึงได้เข้าพบท่านดรดนัยล่ะ
อ๋อ ก็ท่านประเสริฐเป็นน้องชายแท้ๆของท่านดรดนัยยังไงล่ะคะ
น้องชายท่านดรดนัย
เฟิร์น งั้นเธอก็ต้องเป็นหลานแท้ๆของท่านดรดนัยนะสิ
ใช่ และที่สำคัญพ่อของฉันเป็นหุ้นส่วนของโรงแรมนี้ด้วย
ไปเฟิร์นไปหาท่านดรทนายกันลูก
ค่ะคุณพ่อ
โอ้ยเมื่อยจัง
อะไรกันเนี่ย
เฟิร์นพ่อเธอไม่ได้พิการเหรอ
ไม่นี่
เอ้าก็เธอบอกว่า
ใช่ ฉันบอกว่าถ้าสมมุติพ่อฉันพิการ มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงไง
เฟิร์น
หนู แล้วหนูทำแบบนี้ทำไม ทำเพื่ออะไรล่ะลูก
ก็เพื่อที่จะได้เห็นธาตุแท้ของคนว่าเขาเป็นยังไง เพราะสังคมสมัยนี้มันเต็มไปด้วยคนปิ้นป้อนกะล่อนหลอกลวง เฟิร์นเรารีบไปกันดีกว่าลูกเดี๋ยวท่านจะรอ
ค่ะคุณพ่อ
เฟิร์นเฟิร์นอย่าเพิ่งไป
หนู หนูอย่าเพิ่งไปลูก ลูกสะใภ้แม่ ตาเฉกตามไปง้อสิลูก
ไม่ทันแล้วครับคุณแม่
โอ้ยจะทำยังไงเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้ยเสียดายจริงๆเลย
ความดีมันทำไม่ยากหรอกแต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ สังคมสมัยนี้เต็มไปด้วยคนโกหก หลอกลวง ฉะนั้นอย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ถ้ายังไม่เห็นธาตุแท้จริงๆนะคะ